สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Blown Away กันนะครับ Blown Away เนี่ยจะเป็นเกมแนว platformer นะครับ ก็คือแนวคล้ายมาริโอตะลุยด่านนั่นแหละครับ แต่จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มเรื่องมาก็คือไอ้ตัว หัว หยิกๆเนี่ยมันกำลังจะสร้างบ้านครับ แต่เผอิญ มีพายุครับ พัดบ้านมันหายไป ผมก็หายไปด้วย เริ่มเกมมาก็คือ เราต้องเดินมันครับพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเทเลพอร์ตได้นะครับ ไอ้ตัวนี้มันจะมีรองเท้าที่ชาร์จแบตโดยการเดินนะครับ เมื่อแบตตรงหัวเต็มสีเขียว เราก็จะสามารถเทเลพอร์ตได้แบบนี้นะครับ ครับ เกมนี้มันจะแบ่งเป็นด่านย่อยๆนะครับ แต่ละด่านก็จะมีเศษของบ้านให้เราเก็บนะครับ อย่างนี้มันก็อธิบายว่า รองเท้ามันเนี่ย สามารถเก็บชาร์จได้จากการเดิน ให้เราเดินแล้วเราจะถึงจะสามารถเทเลพอร์ตได้ ตรงนี้คือ charging เห็นเขียวๆข้างบนก็คือ เราสามารถเทเลพอร์ตได้แล้ว อย่างนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้จะเป็นช่วงตีตัวรอดนะครับ จะบอกว่าแบบ ชาร์จแบตต้องมีระยะเวลาการเดินนะครับ มันก็ไม่ได้ชาร์จเร็วมากนักนะครับ ก็คือ เวลาเล่นก็ต้องเว้นพื้นที่ให้มันเดินด้วยนะครับ อย่าแบบปุ๊บปั๊บตกตายนะครับ ตอนนี้เวลาชนกำแพงเราก็เดินได้เหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าจอมันเลื่อนไปจนตัวไอ้ขาวๆนี้มันล้นจอเมื่อไหร่เราจะตายนะครับ แต่ตายก็แค่เริ่มใหม่นะครับ ไม่ได้มีผลเสียอะไรกับเกมมาก อย่างนี้ เรามาดูด่านที่ยากๆกันนะครับ คือด่านท้ายๆ อันนี้เอาสัก 18หลังๆเนี่ยเราจะมี ตัวละไอ้ตัวพวกนี้คอยขัดขวางนะครับ แล้วเราสามารถมีชาร์จ2ชาร์จได้ เวลาเล่นเรารู้สึกเหมือนเล่นเกมX-Men อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือเทเลพอร์ตไปเทเลพอร์ตมาสนุกดี นี่ คล้ายๆกับเรากำลังเล่นหนังเรื่องจัมเปอร์นะครับ ตัวเกมนี้มันจะแบ่งเป็นด่านๆนะครับ เราก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับ ว่าจะเล่นด่านไหนครับ มันจะมีคะแนนว่าเราเก็บชิ้นส่วนบ้านได้กี่ชิ้น ถ้าเก็บได้ครบจะได้ดาวเต็มนะครับ สำหรับใครอยากได้เกม platformer เอาไปเล่นแก้เบื่อนะครับ เกมนี้สนุกมากนะครับ กดเพลินมากจะเทเลพอร์ตไปเทเลพอร์ตมา เกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้ใน Google Play นะครับ ฟรีนะครับ เกมฟรี เกมฟรี แต่มันจะจำกัดด่านเราเล่นนะครับ ถ้าอยากจะเล่นเพิ่มก็ต้องซื้อด่านนะครับ มันจะราคาด่านละประมาณ 0.99 นะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้ ก็ลองโหลดเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ช่วยกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ